จำได้บ่ตอนที่เฮาเป็นหมู่กันตอนเด็กน้อยไอ้มักส่วนน้องไปนั่งมากระดกเป็นประจำมาให้แต่ว่ามีเวลาไอ้ก็ส่วนน้องไปนั่งตั้งแต่เช้าจนว่าค่ำมาจนเหงื่อไหลไหลยอ ไผสิคิดว่ามือนี้สิได้มาเป็นแฟนกันว่าไปแล้วก็ตั้งดนก็ตั้งนานมาแล้วได้ที่แต่เฮาสองคนนั้นนะบ่ได้ส่วนกันไปออกไปนั่งมากระดกกันตั้งเออแน่นอนสวัสดีค่ะ น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนา เดินเดียงดังเดินเดียงเดินเดินเดียงเดินเดินเดียงเดินเดียงเดินเดียงดังเดินเดียงเดินเดินเดียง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 ดังไอายุทั้งน้องอยู่ตลาด เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง ไอ้ดิ่งเด้อน้องดิ่งเด้อเดียงดังมันเสียงดัง ยามลมมันทังมันทังมันทัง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 ตอนหูเด้อเดียงดัง มาเฮ้เฮ้เฮ้ น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนา เดินเดียงดังเดินเดียงเดินเดินเดียงเดินเดินเดียงเดินเดียงเดินเดียงดังเดินเดียงเดิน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 เดียงเดินเดียงเดินเดียงดังไออยู่ทั้งน้องอยู่ตลาด เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง ไอดิ่งเด้อน้องดิ่งเด้อเดียงดัง มันเสียงดัง ยามลมมันทังมันทังมันทัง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 ตอนหูเดินเดียงดังขอบคุณค่ะ ครับผม มาเย้ สวัสดีค่ะ ลำไย ไหทองคำสวัสดีค่ะ
เนมปีโป้สวัสดีแล้วกันนะครับ
สวัสดีนะคะ สวัสดีแฟนๆชาวอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะ
ครับผม
หน้าเวทีขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ โอ้บรรยากาศอบอุ่นมากวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
เสียงดังมาก
ไหนแดนเซอร์หน้าเวทีชูมือหน่อยแล้ว น่ารักที่สุดวันนี้เตรียมเพลงเร็วมาให้แบบเยอะมากเพราะฉะนั้นแดนเซอร์ช่วยกันนะคะที่รัก1
อ่ะฮะ
ชั่วโมงครึ่งนี้เป็นเพลงเร็วทั้งหมดที่รักโอเคไหมคะ
โอเคไหมฮะ
โอเคไหมคะ โอเคนะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากแสดงว่าซ้อมขากันมาเป็นอย่างดีแล้ว
น่าจะพร้อมแล้ว
โอเคค่ะขอบคุณนะคะอะไรนะคะถ่ายรูปโอเคที่รักเซลฟี่ขึ้นมาได้เลยนะใครอยากถ่ายภาพหน้าเวทีนะคะเซลฟี่จากด้านล่างขึ้นมาได้เลยเนาะแต่ถ้าสมมติว่าใครอยากถ่ายแบบใกล้ชิดเดี๋ยวไปถ่ายด้วยกันที่รถตู้ตอนเสร็จงานนะคะที่รักขา
ครับผม ครับ ครับผม
เนาะเดี๋ยวน้องยายถ่ายให้เองที่รถตู้นะคะอ่ะใครอยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมเอ่ย มีไหม ฮะ
ยังก่อน
แม่ห้างแม่ห้าง
แม่ห้าง
แม่ห้างมหาเสน่ห์บ่เดี๋ยวจัดให้ จ้า เพลงอะไรจ้าที่รัก เพลงอุ้ย
เอา อุ้ยอย่างนะ
ผู้ใดหลอกละเพลงอุ้ยวันที่นี่
<laughs>
ฮะ สาวขาล้อ Happy Birthday วันนี้มันเกิดใครคะเนี่ย ชื่ออะไรนะ แจ็คคำเขื่อนแก้ว ฮะ โอ้ยโอ้ยฉันได้ยินว่าคำเขื่อนแก้ว สุขสันต์วันเกิดนะคะที่รักค่ะขอให้มีความสุขนะคะใครเกิดวันนี้ก็อวยพรให้มีความสุขแล้วกันเนาะ
ครับผม ครับ
แล้วก็ คิดหวังอะไรสมความปรารถนาอยากได้อะไรนะคะก็ขอให้เก็บตังค์ซื้อเองนะคะ
ว้าย
โอเค
ถูกต้องที่สุด
ใครจะซื้อให้เราเราจะต้องเก็บตังค์ซื้อเองสิเนาะ
<laughs>
เมื่อกี้ขอผู้สาวขาเรามาจัดให้นะคะที่รักขามาผู้สาวขาเราก่อนค่ะ
ครับผม
เฮ้เฮ้มา อ้าวไป เฮาแค่ผู้สาวขาหล่อบ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่กันบอกกันบานบ่เคยมีขอสอบสิออกบ่ได้ยังบ่ฮู้แต่บ่ฮู้ วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั่นเป็นบุญบ้านใด เพียงแค่จอบแนมซ้อมเบิ่งอายุไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแห่ หัวอายไม่เขาน้องกะสิบอกขอแข็งบ่อาจสิไปใหญ่แต่ว่าน้องขอ standby ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นลากันกับเขาเรื่องของอาสองเฮาสิเป็นไปได้บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลา อยากเป็นผู้สาว ขอบคุณนะคะ บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้น บ่ฮู้ว่าไอ้นั้นคิดจังใด ติดรอยังพอแก้ได้แต่ติดใจอายน้องไปบ่เป็น จะเป็นจังใดดอกไฟปริญญาหูแต่ว่าเอามาอยากเห็นหลับตาลงยังคงฝันเห็นละเป็นเพียงนายซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของอาสองเฮาสิเป็นไปในบ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่เถอะผู้สาวขาลอ ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของอาสองเฮาสิเป็นไปในบ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่เถอะผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาว ผู้สาวขาลอ สีสมัยบ่ บางคักบางแน่ทลาคิดจึงได้ก็ให้บอกมาบางคิงบางหุ่นบางหน้าหัวบ่ว่าใจมันละลายมาเวียนมาวนมาหยอกแต่มาบอกหัวสึกจังได้บ่ยอมเปิดความในใจคือสิได้เจ้าไข่แดงแม่นผู้ใดมาแน่เบิ่งแม่นผู้ใดมาซ้อมเบิ่งถึกตาถึกใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลแม่นละผู้ใดมาแน่เบิ่งแม่นละผู้ใดมาซ้อมเบิ่งสิหักปันใดก็คงบ่ได้หักอายบ่ยอมสิแพ้แค่อายในมาแค่อ่อนเอเล่อับเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่อายในมาแค่อ่อนเอเล่เบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ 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 ลาลา แค่ไอในมาก็ออนเอเล่อับเบิ่งบัดนี้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่ไอในมาก็ออนเอเล่อับเบิ่งบัดนี้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่ไอในมาก็ออนเอเล่เบิ่งบัดนี้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่ไอได้มาเออเอเอบัดนี้หัวใจสิเพสิเพสิเพ ละลา ขอบคุณค่ะ ครับผม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มาเย้ อีกหนึ่งซิงเกิลจากน้องลำไยนะคะเจ็บตรงนี้ แดนเซอร์อยู่ไหนส่งเสียงหน่อยเลย เฮ้เฮ้เฮ้ ปวดหัวกินยาดูก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไรปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเมื่อยแต่ มันปวดที่ใจ จะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวดจากคนใจดำอยากให้อายมันนวดมาคลำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้โอ๊ยปวดตรงนี้โอ๊ยเจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้ไอใส่กดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ๊ยเจ็บอีหลีอยากให้ไอใส่เป็นคนแก่กว่าออกมานวดให้แน่โอ๊ยเจ็บตรงนี้โอ๊ยปวดตรงนี้โอ๊ยเจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้ไอใส่กดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ๊ยเจ็บอีหลีอยากให้ไอใส่เป็นคนแก่กว่าออกมานวดให้แน่โอ๊ย กดจุดให้น้องแน่ เฮ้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  อายเอ้ยอายเจ็บมองใดสมุนไพรเอาอยู่เจ็บที่ใจให้จังไดบ่ฮู้ น้ออายจ้า อายเอ้ยอายเจ็บอีหลีอยากให้อายคลำเบิ่งเจ็บทั้งเทิงทั้งเจ็บทั้งไต ต้องเฮ็ดแนวใด
ขอเสียงคนโสดหน่อยจ้า